อ่ะสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวาระระดับชาตินะครับ เพราะว่าเราอ่ะกำลังจะติวสอบบทตรีโกณมิติกันนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าบทตรีโกณเนี่ยนะพี่ว่าเด็กม ห้า ทุกคนในประเทศเนี่ยนะโหยมีปัญหาแน่นอนเลยนะครับ เรียนเรื่องแรกๆอาจจะพอรู้เรื่องอยู่นะเพราะมันคล้ายๆมต้นอะไรอย่างงี้นะครับ แต่พอคุณครูเริ่มขึ้นเรื่องสองเรื่องสามโอ้โหสูตรเริ่มเยอะเริ่มไม่ไหวใช่ไหมครับ สุดท้ายก็เสียชีวิตกันนะครับ งั้นเดี๋ยวพี่เอิร์ธจัดการรวบตึงให้พวกเราเองนะ เดี๋ยวติวสอบให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้สอนกันละเอียดแบบละเอียดยิบนะ เพราะว่าถ้าถ้าเรียนในคอร์สปกติเนี่ยพี่เอิร์ธสอนตรีโกณประมาณ สิบ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีเวลากันสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะพยายามสรุปเนื้อหาทั้งหมดให้นะครับ ภายในเวลาเท่านี้แหละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้พอดีช่วงสอบนะครับ ยินดีด้วยครับ คุณกำลังจะรอดชีวิตโอเคไหมครับ รับประกันเลยว่ารู้เรื่องแน่นอนติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ มาเราเริ่มต้นที่พื้นฐานตรีโกณก่อนเลยครับ ใครมีพื้นฐานบ้างไม่มีพื้นฐานบ้างไม่เป็นไรนะครับ มีพื้นฐานแล้วเหมือนได้ทวน ถ้าไม่มีฟังพี่เลยนะครับ พี่รวบตึงให้นะฮะ มา เริ่มต้นที่ข้อหนึ่ง เขาบอกว่ามุม A อยู่ในช่วงศูนย์ถึงเก้าสิบองศา tan A เป็นสามส่วนสี่ อยากรู้ว่า สี่ tan A cosec A สิบ cos A มีค่าเป็นเท่าไหร่ อืม โจทย์แบบนี้นะครับ เป้าหมายในการใส่โจทย์ข้อหนึ่งมาเนี่ยนะ พี่อ่ะต้องการใส่มาเพื่อทวนความรู้พื้นฐานเลยนะครับ คือน้องต้องเข้าใจว่าในบรรดาตรีโกณทุกตัวนะที่น้องเรียนมานะ ไม่ว่าจะเป็นไซน์ คอส แทน โคเซก เซก คอตเนี่ยนะครับ เขาอ่ะเออมีบ้านหลังเดียวกัน เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะฮะ งั้นพื้นฐานอย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากครับ เดี๋ยวพี่เอิร์ธเปลี่ยนกระดาษสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวที่ไม่พอทุกคนนะฮะ คืออย่างนี้ครับ ถ้าพี่เอิร์ธวาดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมารูปหนึ่งนะฮะ วาดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมารูปหนึ่งนะ แล้วมีมุมมุมหนึ่งที่พี่เอิร์ธสนใจ สมมุติว่าพี่เอิร์ธสนใจมุม A ตรงนี้นะครับ สิ่งที่น้องจะต้องทำให้เป็นก็คือเรียกว่าใครคือข้าม ใครคือฉาก ใครคือชิดให้ได้นะครับ เพราะถ้าน้องหาไม่เป็นเรียกไม่เป็นเนี่ยนะครับ โอ้ยพี่ว่าน้องเรียนตรีโกณลำบากแล้วนะครับ น่าจะเละเทะนะครับ วิธีการหาข้ามฉากชิดง่ายมากเลยครับน้องครับ น้องเล็งมุมที่น้องสนใจ เช่นน้องสนใจมุม A น้องมองไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ด้านนี้เรียกว่าด้านข้ามแล้วนะครับ ซึ่งชื่อเต็มๆเนี่ยนะมันมาจากด้านตรงข้ามมุมที่สนใจ แต่ว่าช่างมันเถอะนะครับ จะสอบอยู่แล้วนะครับ เราเรียกมันว่าข้าม โอเคไหมเสร็จแล้วนี่มุมฉากมองไปฝั่งตรงข้ามครับ เราจะเรียกเขาว่าด้านฉาก มาจากคำว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก เอาเป็นว่าถ้าน้องหาข้ามได้หาฉากได้ครับ เดี๋ยวด้านที่เหลือครับจะกลายเป็นชิดเอง เห็นไหมหาข้ามหาฉากแล้วเดี๋ยวด้านที่เหลือจะกลายเป็นชิดเอง automatic นะครับคราวนี้พอน้องได้ข้ามฉากชิดปุ๊บเนี่ยน้องต้องรู้จักกับตรีโกณ family ก่อนนะฮะตรีโกณ family ก็คือ sin นะครับอ่าแล้วก็มี cos แล้วก็มี tan นะครับอ่ามี sin มี cos แล้วก็มี tan นะฮะเด็กๆต้องเคยท่องแต่ตัวเล็กๆอยู่แล้วล่ะใช่ไหม sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดใช่ไหมครับงั้น sin เนี่ยนะครับก็คือข้ามฉาก นะ sin คือข้ามฉาก cos เนี่ยใครไม่รู้รีบรู้นะครับน้องครับมันคือชิดหารด้วยฉาก ส่วน tan นะฮะก็คือข้ามหารด้วยชิด sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะครับเป็นแบบนี้นี่คือตรีโกณพื้นฐานก่อนสามตัวนะฮะแต่จริงๆมันมีอีกสามตัวที่เหลือเราเรียกว่าส่วนกลับ นะสามตัวที่เหลือเนี่ยเราเรียกว่าส่วนกลับนะครับคำว่าส่วนกลับคืออะไรพี่ส่วนกลับคือกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะครับ ส่วนกลับคือกลับเศษเป็นส่วนนะครับหมายความว่าถ้าพี่มีไซน์นะครับเอาไปกลับเศษกับส่วนนะครับนักคณิตศาสตร์ครับเรียกมันว่าโคเซก เรียกมันว่าโคเซกถ้าไม่อยากเขียน C O S E C ยาวๆเนี่ยเราสามารถเขียน C S C ได้ เห็นไหมครับส่วนกลับของไซน์ชื่อว่าโคเซกนะครับเวลาเขาเขียนเป็นสมการเขาจะเขียนอย่างนี้นะโคเซกเกิดจากเอาไซน์เนี่ยไปกลับเศษเป็นส่วน ก็คือเอาข้างบนข้างล่างสลับที่กันแค่นั้นเองนะครับข้ามฉากก็กลายเป็นฉากข้ามแค่นั้นเลยนะฮะส่วน cos นะครับถ้าเอาไปหาส่วนกลับนะครับส่วนกลับของ cos เนี่ยจะชื่อว่า sec นะครับ sec คือเอา cos ไปกลับเศษเป็นส่วน นะแล้วก็เอา tan ไปกลับเศษเป็นส่วน นะครับส่วนกลับของมันก็คือ cot นั่นเองนะ โอเคเป็นแบบนี้นะครับ งั้น cos เคยท่องว่าชิดฉาก sec ก็เลยท่องว่าฉากชิดนะ tan ท่องว่าข้ามชิดงั้น cot ท่องว่าชิดข้ามนะมันเป็นแค่เอาข้างบนข้างล่างแลกที่กันเฉยๆนะครับงั้นเป็นพี่นะพี่จะจำแค่สามตัวท้ายแล้วก็เดี๋ยวสามตัวขวาก็แค่กลับเศษเป็นส่วนแค่นั้นเองนะครับสิ่งที่เด็กๆจะต้องจำได้ก็คือส่วนกลับของไซน์คือโคเซกงั้นในทางกลับกันส่วนกลับของโคเซกก็ต้องย้อนกลับมาเป็นไซน์นะฮะแล้วก็ส่วนกลับของ cos นะชื่อว่า sec งั้นส่วนกลับของ sec ก็จะกลับมาเป็น cos ส่วนกลับของ cot ก็จะกลับมาเป็น tan นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องจำให้ได้นะครับนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าช้าๆนะถ้าพี่รู้ tan นะถ้าพี่รู้ tan นะ เออพี่อ่ะเอา tan เนี่ยนะมาวาดสามเหลี่ยมนะครับพี่จะสามารถไปหาไซน์ได้ เข้าใจใช่ป่ะคือถ้าพี่รู้ตรีโกณตัวหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วพี่ไปวาดสามเหลี่ยมมุมฉากนะพี่จะสามารถไปเจอคนอื่นๆในบ้านได้หมดเลยไม่ว่าพี่จะหาไซน์หา cos หาอะไรก็ตาม นะครับงั้นหัวใจสำคัญก็คือตรีโกณหกตัวนี้มันเกิดมาจากสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนี่คือ concept สำคัญ นะยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งเนี่ยครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า A เนี่ยเป็นมุมนะ เป็นมุมมุมหนึ่งที่ไม่ถึงเก้าสิบองศานะครับ A เป็นมุมมุมหนึ่งที่ไม่ถึงเก้าสิบองศา เอาสามเหลี่ยมมุมฉากมานี่นะ เจ้า iPad ตัวน้อย <laughs> โอเคนะนี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มีมุมหนึ่งชื่อมุม A เอาจัดไปทุกคน โจทย์บอกว่า tan A เป็นเศษสามส่วนสี่นะครับ tan A เป็นเศษสามส่วนสี่ ก็ tan เราท่องว่าข้ามกับอะไรนะ ข้ามกับชิดใช่ไหมครับ แปลว่าเลขสามเนี่ยคือข้าม เลขสี่เนี่ยคือชิดนะ งั้นมุม A ของเรามองไปฝั่งตรงข้ามครับ มุม A ของเรามองไปฝั่งตรงข้ามครับ ด้านนี้เรียกว่าข้าม ซึ่งข้ามเป็นสามครับ แล้วก็ชิดจะอยู่ข้างล่างนี้ครับ นี่เป็นสี่ครับ โอเคไหม น้องก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ข้ามเป็นสาม ชิดเป็นสี่ เย่ พี่ถามน้องหน่อยครับ ด้านเฉียงเฉียงนี่หาได้ไหม ได้ ใช้อะไร พีทาโกรัสใช่ไหม สาม สี่ ห้า ใช่ไหมครับ เรารู้กันเนาะ งั้นด้านนี้ก็เลยเป็นห้าหน่วยนั่นเองนะฮะ งั้นพอเรารู้สามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเนี่ยนะครับ น้องจะหาไซน์ คอส แทน โคเซก เซก คอต น้องจะหากี่ตัวน้องหาได้หมด เห็นไหม จะหากี่ตัวหาได้หมดนะครับ งั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สี่ tan A คูณกับ cosec A ซี เอส ซี คือ cosec นะ แล้วก็ลบด้วย สิบ cos A นะครับ ก็คิดเลขเลยครับ นี่คูณ cosec A ลบด้วย สิบ คูณกับ cos A นะฮะ ซึ่ง tan A โจทย์บอกมาแล้วนะ tan A เป็นเศษสามส่วนสี่นะ โจทย์เป็นคนบอกเราเองนี่ นี่ นี่ tan A เป็นสามส่วนสี่นี่เขาบอกเรา ใช่ไหมงั้นไม่ต้องไปยุ่งกับสามเหลี่ยมเลยนะครับ งั้น cosec มาแล้วครับน้องครับ cosec คือส่วนกลับของไซน์ใช่ไหมงั้นน้องแค่หาไซน์ก่อนแล้วก็กลับบนล่างแค่นั้นเองไซน์ท่องว่าข้ามฉากนะครับ ข้ามฉากก็คือสามส่วนห้าพอกลับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็นห้าส่วนสามนั่นเองนะครับ งั้นได้ cosec แล้วคืออันนี้ ส่วนอันสุดท้ายคือ cos นะครับ อันสุดท้ายคือ cos cos ท่องว่าชิดฉากใช่ไหมครับ ชิดเป็นสี่ฉากเป็นห้านะครับ ก็เลยตอบเศษสี่ส่วนห้านั่นเองโอเคนะ ที่เหลือคิดเลขนะครับ ก็เอาเลขสี่เลขสี่ตัดกัน เอาเลขสามกับเลขสามตัดกันนะฮะ งั้นข้างบนก็จะเหลือแค่ห้านะ แล้วลบด้วย อันนี้ห้าตัดสิบเหลือสอง สองคูณสี่เป็นแปดนะ สองคูณสี่เป็นแปด ห้าลบแปดก็ตอบลบสามนะครับ ลบสามก็ตอบช้อยข้อสอง นะงั้นโจทย์ข้อแรกนี่เขาสอนเราว่าตรีโกณ Family เนี่ยมีทั้งหมดหกตัวนะ ตรีโกณ Family มีทั้งหมดหกตัวนะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้ารู้ตัวหนึ่งนะถ้ารู้ตัวหนึ่งและอยากได้ตัวอื่นๆนะครับให้วาดสามเหลี่ยมก่อนเดี๋ยวตัวอื่นๆหาได้เองเพราะเรารู้ข้ามจากชิดแล้ว นี่คือพื้นฐานที่หนึ่งของตรีโกณเลยครับ จบข้อหนึ่งนะฮะต่อไปไปข้อสองกันนะครับข้อที่สองเนี่ยโอ้ นะครับพี่ใส่มาทวนครับมุมที่เราต้องรู้จักครับไอ้มุมที่เราต้องรู้จักเนี่ยนะครับเออตอนพี่เอิร์ธสอนหนังสือนะครับพี่เอิร์ธชอบเรียกว่ามุมเด็กๆนะฮะพี่เอิร์ธชอบเรียกว่ามุมเด็กๆครับมุมเด็กๆเนี่ยก็คือมุมสามสิบนะฮะมุมสี่สิบห้าแล้วก็มุมหกสิบ นี่คือมุมเด็กๆเราจะต้องจำค่า sin cos tan ได้นะครับต้องจำค่า sin cos tan ได้เนาะซึ่งมีหลายวิธีน้องเลือกเอาเลยนะครับน้องบางคนหักนิ้วใช่ไหมใช้มือซ้ายแล้วก็หักนิ้วนะครับน้องบางคนจำเป็นตารางอะไรเงี้ยนะครับงั้นใครจะจำแบบไหนน้องเอาเลยตามสบายเอาให้มันตอบให้ถูกแล้วกัน นะฮะ <coughs> มางั้นเราจะทบทวนกันนะครับแต่พี่จะใช้วิธีถามถามเอาแล้วกันนะพี่คิดว่าแต่ละคนน่าจะจำได้แหละไม่มีปัญหาอะไรนะครับไซน์สามสิบตอบอะไรครับน้องครับ เขาถามตัวนี้ใช่ไหมเราเอาไซน์สามสิบก่อนเลยไซน์สามสิบตอบหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับเออไซน์สามสิบตอบหนึ่งส่วนสองบวกกับ cos หกสิบ cos หกสิบเป็นเท่าไหร่ฮะ cos หกสิบก็เป็นหนึ่งส่วนสองเหมือนกันใช่ไหมครับนี่บวกกับ tan สี่สิบห้า tan สี่สิบห้าเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมฮะ tan สี่สิบห้าเป็นหนึ่ง <coughs> เนาะคือพี่ไม่อยากบังคับวิธีน้องท่องอ่ะน้องจะจะใช้การหักนิ้วหรือน้องจะใช้วิธีการจำเอาแล้วแต่เลย ตอบให้ถูกเหมือนพี่ละกันนะครับใครที่ไม่มีวิธีการจำจริงๆหลังไมค์มาคุยกันได้นะโอเคไหมหลังไมค์มาคุยกัน นะครับต่อไปไซน์สามสิบเอาหาไปแล้วนี่นะไซน์สามสิบได้หนึ่งส่วนสอง คูณกับ cos สามสิบ cos สามสิบเท่าไหร่ครับ root สามส่วนสองใช่ไหมฮะ cos สามสิบได้ root สามส่วนสองนะครับ tan สามสิบได้หนึ่งส่วน root สามนะหนึ่งส่วน root สาม จบเรียบร้อยนะครับก็เอา root สามกับ root สามตัดกันนะครับเอา root สามกับ root สามตัดกันก่อน งั้นข้างบนรวมเลขกันนะครับหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งตัวหลังได้เป็นสอง สองเสร็จแล้วตรงนี้ root สามตัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนสี่นะฮะ สองหารด้วยหนึ่งส่วนสี่ก็จะพลิกกลับมาเป็นเลขอะไรครับแปดนะครับแสดงว่าโจทย์ข้อนี้ก็ตอบแปดนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าคุณครูเขาจะแกล้งเราสักอย่างนะครับน้องคิดว่าเขาจะให้แปดมาเลยไหมล่ะ ไม่ให้หรอกใช่ไหมครับเพราะว่าจะติดนั่นติดนี่มาอย่างเงี้ยครับเราก็ต้อง จัดการกันโอเคไหม <laughs> เอาหาข้อที่มีค่าเป็นแปดครับทุกคนครับ ถ้าไม่เดือดร้อนอะไรก็เริ่มต้นจากข้อหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือแปดคูณกับ sec สี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็คูณกับ sin สี่สิบห้า นะ ซึ่งซึ่งซึ่งทุกคน sec คือส่วนกลับของใครนะ sec คือส่วนกลับของ cos ใช่ไหมครับ งั้นเราแค่หา cos สี่สิบห้าก่อน แล้วกลับเศษเป็นส่วน จำได้ไหม cos สี่สิบห้าเป็น root สองส่วนสอง งั้น sec สี่สิบห้าก็เลยตอบสองหารด้วย root สองนั่นเอง เห็นไหม แล้ว sin สี่สิบห้าก็เป็น root อะไรครับ root สองส่วนสองใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสองตัดกัน เอา root สองตัดกัน เอ้า ตัดกันหมดเลย ตอบอะไรครับ แปดเลยนะครับ ก็ตอบข้อหนึ่ง แหม โชคดีจัง ทำข้อแรกก็เจอเลยนะครับ จบเรียบร้อย โอเคนะ นี่คือมุมเด็กๆนะครับ มุมสามสิบ มุมสี่สิบห้า มุมหกสิบนะครับ เด็กๆจะต้องตอบได้ในทันทีเลย พี่เอิร์ธถามไซน์สามสิบต้องตอบหนึ่งส่วนสอง ถาม tan หกสิบต้องตอบ root สามอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราจะต้องตอบเร็วมาก ด้วยการหักนิ้วก็แล้วแต่ ด้วยการจำได้ก็แล้วแต่นะครับ น้องเลือกเอาเลยว่าน้องจะใช้วิธีไหนนะฮะ แต่อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะ อ่ะ ข้อสองผ่านไป คราวนี้ไปต่อข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเนี่ยนะครับ อ่า ใส่ดอกจันไว้หน่อย มีประเด็นหนึ่งที่เด็กๆมห้าทุกคนน่ะทำโจทย์ตรีโกณไม่ได้นะ เพราะไม่รู้อย่างนี้ นะครับ คือน้อง เวลาน้องเจอโจทย์ตรีโกณนะ เด็กๆชอบเห็นแบบว่า อุ้ยไซน์เต็มเลย cos เต็มเลย มี tan มี cosec โอ้ยากข้ามนะครับ คือพวกเราอ่ะชอบไปมองตรงตรีโกณกันว่ามันคือไซน์ มันคือ cos มันคือ tan มันคืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆความยากของตรีโกณไม่ได้อยู่ที่ไซน์ cos tan ความยากของตรีโกณอยู่ที่มุม งั้นใครอยากจะเก่งตรีโกณนะมองที่มุมเว้ย ซึ่งไม่เคยมีใครมอง น้องครับ อยากเก่งตรีโกณมองที่มุม มองที่มุม น้องครับ น้องจะเห็นว่าตัวแรกเนี่ยนะมันคือ cosec อะไรฮะ สามสิบน้อง มุมสามสิบน้องรู้จักไหมถามจริง รู้ รู้จักแต่เด็ก งั้นไอ้ cosec สามสิบเนี่ยไม่ยาก เข้าใจไหม cosec สามสิบก็แค่เอาไซน์สามสิบมากลับเศษเป็นส่วนแค่นั้นเองนะครับ งั้น ไซน์สามสิบเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสอง งั้น cosec สามสิบเป็น เป็นสองไง งั้น cosec นี่คือตัวที่เราหาค่าได้นะครับ นี่ตัว ตัวนี้ตอบสองเลยนะครับ โอเคป่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าที่เหลือน้องบ่นยากเลยนะ พี่จะไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่นะครับ น้องเห็นนี่ไหม ไซน์สามเอ็ดเท่าไหร่ บางคนบอก อืม มันก็คง ประมาณไซน์สามสิบมั้ง อย่าทำอย่างนั้นมุมสามสิบกับมุมสามสิบเอ็ดมันก็ไม่เท่ากันแล้วงั้นค่าไซน์ไม่เท่ากันนะครับอย่าไปประมาณนะ เขียนว่างั้นแสดงว่าไซน์สามสิบเอ็ดนี่รู้ไหม ไม่รู้ เห็นไหมครับแล้วไซน์สามสิบห้ารู้ไหม ไม่รู้ cos สามสิบห้าไม่รู้ cos ห้าสิบเก้าไม่รู้ tan ห้าสิบห้าไม่รู้โหไม่รู้เลยเป็นมุมที่เราไม่รู้จักเลย ถ้าเราเจอมุมที่เราไม่รู้จักเออโจทย์ข้อนั้นน่ะยาก เข้าใจไหมแต่เด็กๆครับคนเรียนตรีโกณมาที่โรงเรียนเนี่ยนะมันจะต้องมี sense นี้ทุกคน sense ที่พี่พูดถึงก็คือถ้าน้องเห็นเลขสามสิบเอ็ดเห็นเลขห้าสิบเก้าน้องรู้สึกเช่นไรครับ เฉยๆครับพี่ <laughs> น้องเฉยๆพี่เซ็งเลยนะน้องครับสามสิบเอ็ดกับห้าสิบเก้าอ่ะน้องครับน้องเอาสามสิบเอ็ดบวกห้าสิบเก้าบวกกันจะได้กี่องศาครับเก้าสิบองศาใช่ไหมฮะและโจทย์ข้อนี้จงใจมากเลยนะครับมันใช้มุมสามสิบห้ากับมุมห้าสิบห้ามาเจอกันทุกคนฮะถ้าทุกคนเอาสามสิบห้าบวกกับห้าสิบห้าทุกคนจะได้เท่าไหร่ครับ ได้เป็นเก้าสิบเหมือนกันใช่ไหมครับ เขาจงใจเลือกมุมที่มันรวมกันแล้วเป็นเก้าสิบมาแต่งเป็นโจทย์ คนที่เรียนตรีโกณม ห้ามาจะต้องรู้ว่าถ้ามุมรวมกันเป็นเก้าสิบองศาเนี่ยนะ ถ้ามุมรวมกันเป็นเก้าสิบองศาเนี่ยนะความรู้ที่ต้องใช้อ่ะเราเรียกว่า co-function มุมรวมกันเป็นเก้าสิบต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า co-function เป็นตัวช่วย นะฮะ co-function บอกว่าอ่า co-function บอกว่าถ้ามุม A กับมุม B นะครับมีมุมสองมุมรวมกันเป็นเก้าสิบองศานะครับ จะได้ว่า มุมรวมกันไปเก้าสิบนะจะได้ว่า sin A กับ cos B จะเท่ากัน ขอให้มุมรวมกันไปเก้าสิบนะ sin กับ cos เท่ากันทันทีนะ sec กับ cosec อย่างเงี้ยจะเท่ากัน tan กับ cot ก็จะเท่ากัน จริงๆชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเราไม่สังเกตเหรออันนึง sec อันนึง cosec มีคำว่า co อ่ะแปลว่ามันเป็น co-function กันอยู่แล้ว sec กับ cosec เนี่ย นะครับ sin กับ cos เนี่ยน้องครับจริงๆอ่ะไอ้ cos เนี่ยนะชื่อเต็มๆมันชื่อ cosine นะ เข้าใจป่ะคือมันเป็น sin กับ cosine sec กับ cosec tan กับ cotan แต่ cotan เขาเรียกสามตัวไงเขาเลยเหลือแค่ cot งั้นชื่อมันอ่ะเป็น co-function กันแต่แรกแล้วด้วยซ้ำแต่น้องอ่ะเพิ่งเคยเรียนครั้งแรกตอนม ห้า เฉยๆนะครับงั้นน้องจำหน่อยนะ sin เท่า cos sec เท่า cosec tan เท่า cot นะครับถ้ามุมรวมกันเป็นเก้าสิบนะ บางคนบอกเฮ้ยมันจริงเหรอพี่มุมรวมกันเป็นเก้าสิบนี่มันจะเท่ากันเหรอน้องครับถ้าพี่เขียน sin สามสิบครับจะมีค่าเท่ากับ cos อะไรครับ sin กับ cos จะเท่ากันเมื่อมุมรวมกันเป็นเก้าสิบคนหนึ่งสามสิบอีกคนหนึ่งต้องหกสิบน้องครับ sin สามสิบตอบหนึ่งส่วนสอง cos หกสิบก็ตอบหนึ่งส่วนสองเท่ากันจริงๆด้วย โอเคนะ มาถึงตรงนี้น้องคงเชื่อพี่แล้วนะครับว่า co-function กันถ้ามุมรวมกันไปเก้าสิบมันเท่ากันจริงๆนะ งั้นแสดงว่าถ้าเรากลับมาที่โจทย์ กลับมาที่โจทย์นะครับ โจทย์ข้อนี้ ก้อนแรกเนี่ยกลายเป็นสองไปแล้ว ก้อนแรกกลายเป็นสองไปแล้ว แล้วก็คูณกับไซน์สามสิบเอ็ด คูณกับไซน์สามสิบห้า แล้วก็หารด้วย cos สามสิบห้า แล้วก็ cos ห้าสิบเก้า แล้วไอ้ข้างหลังเนี่ย tan ห้าห้านี่พี่ขอคุยด้วยหน่อยทุกคน คือโจทย์มันมีแต่ไซน์กับ cos อะและ tan มันแหลมมาจากไหนไม่รู้อะทุกคนก็ต้องใช้ความรู้เก่านิดนึงก็คือเวลาเรามี tan ของมุมอะไรก็ตามมันต้องเกิดจากใครหารกัน เก่งมากมันคือไซน์หารด้วย cos ใช่ไหมครับ tan คือไซน์ส่วน cos งั้น tan ห้าห้าเนี่ยนะครับมันก็เลยเปลี่ยนเป็นไซน์ห้าห้า ส่วนด้วย cos ห้าสิบห้าได้ คราวนี้น้องฟังพี่นะ เงยหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยลอกพร้อมไหมครับหนึ่งสองสาม น้องฮะ ไซน์สามเอ็ดกับ cos ห้าเก้าเนี่ยตัดกัน ที่มันตัดกันเพราะว่าสามเอ็ดกับห้าเก้ารวมกันได้เท่าไหร่ครับเก้าสิบไงถ้ามุมรวมกันไปเก้าสิบเนี่ยนะไซน์กับ cos จะเท่ากันตัดทิ้งได้ นะครับและเช่นเดียวกันก็คือไซน์สามห้ากับ cos ห้าห้าก็ตัดกันเพราะว่าสามห้ากับห้าห้ารวมกันไปเก้าสิบไซน์กับ cos เท่ากันก็เลยตัดกันได้ นะครับงั้นเช่นเดียวกันก็คือเอ่อไซน์ห้าห้ากับ cos สามห้านะครับก็ตัดกันได้เพราะมุมรวมกันไปเก้าสิบ งั้นสุดท้ายตัดกันหมดเลยข้อนี้ก็เลยตอบแค่เลขอะไรครับเลขสองจบ ข้อนี้ตอบสองครับ นะโจทย์ข้อนี้ไม่ยากเลยแต่ว่าใส่ลงมาเพื่อสอนน้องเรื่อง co-function อีกรอบนะเจอมุมสามสิบเจอมุมสี่สิบห้าเจอมุมหกสิบเราเรียกว่ามุมเด็กๆใช่ไหมครับต้องจำได้เลยว่าไซน์ cos tan เป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเจอมุมรวมกันแล้วเป็นเก้าสิบใช้ co-function เป็นตัวช่วยนะเจอมุมรวมกันเป็นเก้าสิบใช้ co-function เป็นตัวช่วยนะครับงั้นข้อสามพี่ก็ผ่านไปนะฮะ